สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random นะคะ เราจะมาดูกันเลยว่า พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงนี้นะ เราจะไม่มีหัวข้อกันนะ เราจะมาดูว่าพลังงานนี้ใช่ของคุณหรือเปล่า เพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ มาดูกันก่อน ลัคนาราศีคุณหรือเขา ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรือความสัมพันธ์นี้เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เอ่อ ต่างภาษา หรือเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ ความสัมพันธ์เก่าๆที่จบไปแล้ว หรือเป็นคนที่ทำงานเป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ อยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้นะ ชาวธาตุไฟโดดเด่นมากเลยนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สี่ เอ่อ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็พลังงานของชาวราศีพิจิก ใช่ โดดเด่นขึ้นมา เป็นความรักที่อาจจะยังรักยังคิดถึงกัน แต่ว่ามีความห่างไกลกันอะไรแบบนี้ หรืออยู่ในช่วงที่สถานการณ์ไม่ได้ดั่งใจนะคะ งอนๆกันอยู่ก็ได้นะ อืม มีคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ทำงานเก่ง โปรไฟล์ดีในความสัมพันธ์นี้ด้วย มีเสน่ห์มากๆนะคะ ดูโซฮอตเนาะ หมายเลขนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ มีหมายเลขสี่เนาะ มีหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หมายเลขสาม แล้วก็หมายเลขหนึ่งสามสามหนึ่ง อ่า หมายเลขสี่พูดไปแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ พลังงานตรงไหมนะคะ ถ้าตรงเราไปต่อกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง พลังงานความรักของคุณ อืม เก้าไม้ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์แล้วแหละนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่อยากปล่อยอะไรประมาณนี้นะ Nine of Swords มีคนที่มามาหายหายในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ เออ ความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามนะคะ ความรักที่ต้อง ต้องเหมือนใช้ความอดทน ใช้ความพยายามเนาะ มีคนที่มีเสน่ห์ใน ในความรักครั้งนี้ด้วยนะ ห้าไม้ มีปัญหากันไปหรือเปล่า คุณหรือเขานะคะ ใช่ เป็นพลังงานที่ไม่มีไพ่คู่เลยอะ เหมือนมีปัญหากันไป แล้วก็ ไม่ได้คุยกันอะตอนเนี้ย ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยกัน แต่ก็มีความรู้สึกที่ อยากที่จะพยายามต่อในความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ เนาะ อืม ขอดูพลังงานความรักของคุณอีกค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กถือเหรียญนะ มีความรู้สึกที่ยังอยากจะไปต่อ ยังอยากที่จะรักษา ยัง ยังอยากที่จะไม่อยากจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป ยังมีความสนใจ ที่จะ ประคับประคองนะคะ ความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็เหมือนกับว่า ต่อให้มีใครเข้ามานะคะ ก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดความสนใจของคุณหรือเขาไปได้นะคะ เออ คือยังมีความรู้สึก สนใจในความรักครั้งนี้อยู่ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะปรับความเข้าใจ ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้อะไรแบบนี้นะ อ่า พลังงานประมาณนี้นะคะ ความรักของคุณหรือเขานะ อาจจะมีคนที่เด็กกว่าใน ความรักครั้งนี้ได้ด้วย ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณน่ะ ไพ่เก้าเหรียญเนาะ เขารู้สึกว่าคุณ คุณดูดีเหลือเกินนะคะ คุณมีค่า คุณรักตัวเองนะ เขามองว่าคุณน่ะ เพียบพร้อม อืม ขึ้นไพ่สิบเหรียญนี่เขาน่าจะคิดถึงคุณแล้วล่ะนะคะ เขาคิดถึงคุณแล้วก็คุณสำคัญกับเขามากๆเลยนะ เขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณน่ะ เออ ประมาณนั้น อยากเป็นส่วนหนึ่ง อยากเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ เนี่ย เขาอยากที่จะ พยายามหรือใส่ใจความรักครั้งนี้มากขึ้น อยาก อยากที่จะดำเนินการ ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปประมาณนี้ คือยังรู้สึกเหมือนเดิมอะ ยังไม่ได้อยากยุติหรือว่าหยุดความสัมพันธ์นี้แต่อย่างใดนะ อืม มีความคิดถึงนะเนี่ย บางท่านบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ เขาคิดถึงคุณ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะมี ความแตกต่างกันในเรื่องของอายุเนาะ เป็นรักต่างวัย คิดถึงคุณมาก อยากมีช่วงเวลาดีๆ ที่ได้อยู่ ใกล้ชิดกับคุณ อยากดูแลคุณ อยากอยู่เคียงข้างคุณนะคะ นี่คือพลังงานความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เจ็ดถ้วย เหมือนเขากำลังคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงที่เขาจะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณได้ เขาจะทำยังไงที่จะได้กลับมารักคุณ เขาคิดถึงการที่เขาได้อยู่เคียงข้างคุณน่ะ มันคือความสุขของเขาแล้วเขาก็ปรารถนาสิ่งนี้มากๆ อะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ชัดเจนนะ ยังไม่ได้เป็นรูปธรรมเนาะ อืม คุณน่าจะมีเวลาหรือได้มีโอกาสใช้เวลาดีๆร่วมกันนะที่ผ่านมา คือมีความรู้สึกผูกพันนะ ขึ้นไพ่หกถ้วยกับสิบเหรียญนะ เหมือนคุณเคยมีเรื่องราวอะไรร่วมกันนะประมาณเนี้ย แล้วคุณกับเขาอาจจะเป็นอดีตชาติของกันและกันได้ด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกแบบว่าผูกพันกับคนคนนี้จังเลย แม้ว่าคุณจะเพิ่งรู้จักกันก็ตาม คุณจะรู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้นะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ นั่นหมายถึงคุณอาจจะเป็นคนในอดีตชาติของกันและกันได้นะ มาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก เขารักคุณนะ ความรักที่เขาให้คุณน่ะ เป็นความรักที่มากมายเหลือเกิน รักอยากดูแลนะคะ อยากทนุถนอม อยากครอบครอง ประมาณนั้นเลยอะ เนี่ย อาจจะมีการนิ่งกันไปแล้ว อย่างที่บอกคือ ไม่ได้คุยกัน เงียบนิ่งหายกันไปนะคะ แต่เขาก็ยังเป็นการนิ่งที่ไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของคุณนะ มีคนที่เจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือบางท่านบางคนอาจจะมีเรื่องของการคบซ้อน ถ้าเกิดไม่ได้มีในเรื่องของการคบซ้อนก็คือเจ็บปวดกับคำพูดของกันและกันก็ได้ หรือ หรือเป็นสถานการณ์ที่ถ้าสามดาบนะ อาจจะไม่ ไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคลที่สามนะ เป็นสถานการณ์ที่มันยากก็ได้นะ ใน ในความรักครั้งนี้ มันอาจจะไม่ได้ง่าย อืม มีความเจ็บปวดด้วย การที่ไม่ได้คุยกันน่ะ เขาเจ็บปวดมากเลยนะ เนี่ย มีการบล็อกกันด้วย บางท่านบางคนมีการปิดกั้นกันทางความรู้สึกหรือว่าบล็อกกันทางโซเชียล เนี่ย ไม่สามารถที่จะแบบเอาคุณออกจากหัวได้นะคะ ยังรัก ยังอยากที่จะเคลียร์ใจกับคุณ ยังอยากที่จะกลับมาเพื่อที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เหมือนอยากจะพิสูจน์ตัวเองนะคะ เพื่อคุณหรืออยากปกป้องดูแลคุณนะคะ พลังงานของเขาอะมีความเจ็บปวด แล้วก็มีความ กลัวสับสนไปหมดเลยนะคะ หรือบางท่านบางคนนะ ถ้าคุณไปเจอกับคนที่เขาเคยมีบาดแผลนะคะในใจอะ การที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือเงียบหายไปจากคุณ อาจจะเป็นเพราะเขายังไม่สามารถที่จะออกจากความกลัวในอดีตได้ เหมือนเขาปิดกั้นน่ะ เขาไม่กล้าที่จะรักอะ แต่การที่เขาไม่มีคุณมันเจ็บปวดยิ่งกว่าไง นกรู้สึกว่าความเจ็บปวดที่ไม่มีคุณเนี่ย สามารถที่จะชนะความกลัวของเขาได้นะ คือถ้าเขากลัวที่จะรัก ถ้าเขากลัวที่จะเจ็บ แต่การที่เขาไม่มีคุณเนี่ย มันเจ็บมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเหมือนกับ เขาสามารถที่จะชนะความกลัวในใจเขาได้อะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบอะ เพื่อที่จะรักคุณนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเนาะ อืม มาดูซิแล้ว ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะ เขาอยากพูดอยากสื่อสารอะไรให้กับคุณบ้างนะ ตอนนี้ ณ เวลานี้เลย เขาเจ็บปวดนะ สิบดาบเลยอะ แค่สามดาบก็เจ็บแล้วนะ ในอดีตเขาอาจจะเคยมีบาดแผลในเรื่องของรักซ้อนนะคะ เคยถูกแทงข้างหลัง เคยคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย เคยถูกคบซ้อน อ่ะ ประมาณนั้น คือถูกกระทำอะนะ อ่า พลังงานไพ่ Temperance นะคะ คนที่อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ อืม เขา เขาจะติดต่อคุณมา เขาตัดคุณไม่ได้ เขาจะอาจจะหายไปในช่วงนี้นะคะ ขึ้นไพ่สิบดาบ การที่คุณและเขาอะไม่ได้คุยกันอะ เขาเจ็บปวดมากเลยนะ เขาจะเข้าหาคุณ จะติดต่อคุณมาเพื่อที่จะได้สานต่อในความรักครั้งนี้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือคุณเป็นคนสำคัญ เขาอยากอยู่ใกล้คุณ เขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ เขาอยากเป็นคนที่คุณรักอะ อยากปกป้องดูแลคุณด้วยนะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณค่ะ เนี่ยเขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้นะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารหรือว่าเจอกันผ่านงานก็ได้ เขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้ดูสิ ขึ้นไพ่ไนท์ถือเหรียญเนี่ย พลังงานไพ่ใบนี้เหมือนเขากำลังจะมาแล้วนะคะ เหมือนเขาจะมาตามคุณ เขาจะมาตามมอบความรักให้กับคุณ แล้วก็ ตามคุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ของเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เขายังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ เขายังไม่ได้ปล่อยคุณออกจากใจเขาได้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก เขายังอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มีการขยับไปข้างหน้านะคะ มีการเติบโต เขายังรักคุณ คุณเป็นคนสำคัญนะคะ อ่า บางท่านบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ชอบลงทุนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เป็น เป็นนักลงทุนน่ะ อืม มาดูซิว่านะคะ แนวโน้ม สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณ เดี๋ยวนกขอเก็บก่อน ในอนาคต อ่ะ สิ่งที่เขาจะทำก่อนละกัน สิ่งที่เขาจะทำ เมื่อกี้ข้อความเนาะที่เขาอยากบอกคุณ แล้วสิ่งที่เขาจะทำล่ะคะ เขาจะทำยังไงกับคุณอีก เขาจะทำยังไงกับคุณคะ ส่งข้อความมาแล้วนะคะ แล้วสิ่งที่เขาจะทำกับคุณล่ะ Hermit เนี่ยเขาได้ตื่นรู้ เขาได้ตระหนักรู้ รู้แล้วนะคะว่าคุณสำคัญสำหรับเขาอ่ะเนี่ย เขาส่องคุณนะ ถ้าคุณบล็อกกันนะ เขาส่องคุณ อาจจะเอา แม่ เขามีความสามารถที่จะส่องคุณน่ะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ ส่องคุณ ไพ่ส่องทั้งสองใบเลย เนี่ย เขาจะเข้าหาคุณด้วยความจริงจังจริงใจนะคะ ด้วยความชัดเจน เขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันจริงจังแล้วก็เติบโตขึ้นได้ในอนาคต นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ เพราะว่าเขาได้ตื่นรู้แล้ว The Sun การเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความรักครั้งนี้ แล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจน ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ พลังงานของคนที่หน้าเด็กกว่าวัย หรือว่าเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ ในกลุ่มในวงสังคมของเขาได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ขอดูควีนถือดาบหน่อยค่ะ ขยาย อ่ะ เขารวบรวมความกล้าแล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะเข้าหาคุณ ก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ เขาอาจจะนิ่งเงียบแล้วก็ส่องคุณอย่างเดียว แต่ตอนนี้คือเขาต้องการที่จะไปต่อแล้วนะ หรือก่อนหน้านี้คือเขาน่าจะเป็นช่วงที่เขาคิดวางแผนว่าจะเอายังไงดี จะเข้าหาคุณยังไง แต่ตอนนี้มีความพร้อมมากๆนะคะ ที่จะ ที่จะเดินหน้าต่อ เขาพร้อมที่จะจริงจังในเรื่องของความรักแล้วนะคะเนี่ย อืม เพราะเขาได้ตระหนักรู้แล้วนะคะ ว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน คุณคือความสุขของเขา คุณเป็นความสุขความสดใสสำหรับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่แล้วแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ มาดูกันค่ะว่าแล้วพลังงานในอนาคตนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พลังงานแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ Queen of Cups นะคะ มีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางนะคะ ด้านภาษาหรือเป็นนักเดินทางก็ได้คนคนนี้ ทหารราชการตำรวจนะคะ หรือเป็นวิศวกรก็ได้ คนในเครื่องแบบอะไรแบบนี้ คนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง หรือคนที่แบบสายสุขภาพก็ได้นะคะ ไนท์ถือคทานะ โอ้โห ดูสิ คนคนนี้เขายังรักคุณมากๆนะ เขายังมีไฟกับคุณมากๆนะ เนี่ย ความรู้สึกของเขาอะ เขาอยากจะเข้าหาคุณ เป็นความรักที่ดูร้อนแรงนะคะ The Fool การเริ่มต้นใหม่ค่ะ เก้าถ้วย อืม เหมือนคนคนนี้เขาจะ เขาจะได้รู้หัวใจตัวเองชัดเจนแล้วนะ ว่าใครสำคัญที่สุดสำหรับเขานั่นก็คือคุณนะ เนี่ย เขาจะมีถ้วยหนึ่ง หนึ่งใบอยู่ในมือของคนคนนี้ นั่นหมายถึงคนอื่นๆเขาไม่สนใจละนะคะ คุณคือคนที่เขารักนะ ควีนถือเหรียญ คุณและเขาจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในความรักครั้งนี้ คนคนนี้ก็จะไม่ห่างคุณไปไหนอีกแล้วนะคะ เขาปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างคุณ รักแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณนะ พลังงานที่นกสัมผัสได้จากไพ่ใบนี้ เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แหละ มีคนเข้าหาเยอะแหละ แต่เขาจะรักแค่คุณน่ะ อืม เขาจะรักแค่คุณนะคะ เขาจะมีคุณอยู่เคียงข้างเขาในทุกๆที่ทุกๆเวลา คือคุณและเขาจะไม่ได้ห่างกันไปไหนอีกแล้วอะ อืม เขาจะกลับมาสานต่อความรักครั้งนี้จริงๆนะคะ หรือหลังจากที่กลับมาแล้วนะ คุณและเขาเนี่ย จะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน ว่าจะทำยังไงต่อวางแผนนะคะ การสร้างอนาคตร่วมกัน คนคนนี้จะมีการปรับตัวนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ขึ้นไพ่ The Fool เป็นสองเหรียญน่ะ เมื่อก่อนเขาอาจจะดูรักอิสระนะคะ ทำตามใจตัวเอง ทำตามความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ ห่วงความโสดอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้การกลับมาของเขา เขาเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เขาปรับ เขาปรับปรุงตัวเองแล้วนะ กลับมาครั้งนี้ เขาจะรักคุณแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณด้วย ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานคลิปนี้นะ โอ้โห ไพ่ใต้สำรับดีมากเลยอะทุกคน ไพ่สี่ไม้ สี่ไม้นั่นหมาย หมายถึงว่า การกลับมารักกัน อย่างมั่นคงอะ เป็นความรักที่อบอุ่น มีอนาคตร่วมกันนะคะ เป็นความรักที่ เป็นรูปธรรมเนาะ ขึ้นไพ่สี่ไม้ เห็นไหม การสร้างครอบครัวนะคะ คุณและเขา จะมีความสุขในความรักครั้งนี้นะคะ หลังจากการได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ขอให้เพื่อนๆของเรามีความสุขในความรักกันทุกคนเลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ